หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีกันอย่างเป็นทางการ กิจวัตรประจำวันของเราทุกๆตอนเที่ยงเราก็จะทำกับข้าวกันนะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา9โมงเบลก็ถามทุกคนในบ้านแล้วว่า ตอนเที่ยงนี้อยากกินอะไร คำตอบที่ได้ก็คืออะไรก็ได้ โอ้ย กูบ่อยากกินน้ำกะ ให้กูคิดซอยเนาะ อยากกินอะไรก็ไม่บอกนะทุกคน คนเราเนี่ยถ้ารู้สึกว่าอยากกินอะไรมันต้องคิดได้แล้ว วันนี้ฉันอยากกินผัดกะเพรา วันนี้อยากกินตำบักหุ่ง อยากกินอ่อมกบอ่อมเขียด ก็ว่ากันไป แต่ว่าทางบ้านเราก็คือ อยากกินอะไร อะไรก็ได้ มันเป็นเมนูอะไรวะ อะไรก็ได้เนี่ย <laughs> เราก็ต้องมาช่วยคิดว่าเราจะกินอะไรดี ก็จะให้เขากินอะไรดีประมาณนี้ จะเสิร์ฟอะไรจ้ะวันนี้จ้ะ ก็เลยหันไปถามลูกๆ ลูกๆก็เลยบอกว่าแม่หนูอยากกินมันฝรั่งทอด อ้าวจัดไปจ้ะทุกคนค่ะ มันฝรั่งเราก็ซื้อมาเมื่อวานเนาะ ก็พอดีเลยเราก็เหลือเนื้อบดอยู่ครึ่งห่อนั่นแหละ เราก็จะเอามาทอดมันฝรั่งกันทุกคน เมนูเนี้ยเป็น ภาษาอิหร่านเขาจะเรียกว่าชอมี ถ้าเอามันฝรั่งไปต้มเขาจะเรียกว่าคูคูซิบซาเมนี แต่อันเนี้ยเราเอามาขูดๆใช่ไหม เขาก็เลยเรียกว่าชอมีทุกคน ภาษาอิหร่านนะ เขาเรียกกันแบบนี้ เมื่อก่อนเบลมาอยู่ใหม่ๆ เบลเรียกผิดเรียกถูกนะ เบลชอบเรียกว่าคูคูซิบซามานีใช่ไหม พอแม่ย่าถามว่าจะกินอะไร เบลก็บอกเมนูนี้ไป พอแกทำ เอ้า เป็นมันฝรั่งต้มซะงั้น ทีนี้ก็เลยไปถามผัวใหม่ว่า มันชื่อว่าอะไรกันแน่ นางก็เลยบอกว่ามันชื่อว่าชอมีทุกคน นี่แหละ สิ่งที่ชอบก็คือชอมี เรากินทั้งได้กับข้าว แล้วก็ทั้งขนมปังก็ได้ มันทำง่ายๆเลยนะ ทำง่ายมากทุกคน เดี๋ยวรายละเอียดเบลจะเขียนไว้ ให้ทุกคนแบบละเอียดเลยทุกคน เป็นทำขายก็ได้เลยนะ เบลว่าเลิศนะ ทำเป็นแบบแซนด์วิชขายเป็นแบบ เปิดมาให้ บอกแต่คนอื่นน่ะ เราต้องกลับไปขายบ้างแล้วแหละทุกคน <laughs> หยอกเล่นจ้ะ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งวันใด เส้นทางรักของเรามันไม่เป็นไปดั่งที่เราหวัง ถ้าเรามองกันเป็นอากาศภายในบ้าน เราก็ต้องเตรียมแล้วแหละว่าในอนาคตเราจะทำอะไรขายดี <laughs> เราก็ได้เมนูนี้ที่แบบว่ามาจากแม่ย่านะทุกคน มันทำง่ายแต่ว่ามันฝรั่งบ้านเราค่อนข้างแพง เบลไปดูที่โลตัสนะทุกคนโลตัสที่สุราษฎร์บ้านแม่เบลอยู่นะ นั่นแหละเบลไปที่โลตัสใช่ไหม เขาก็จะขายราคากิโลละ49 บาท แต่ว่าที่เนี่ยทุกคนโลละ10 บาทจ้ะที่อิหร่านโลละ10 บาท 15 บาทไม่เกินนี้ เราซื้อมาประมาณ 4-5 โลมันก็ไม่แพงอะเนาะ เพราะว่าคนที่เนี่ยเขาชอบกินมันฝรั่งกันมากเลยส่วนใหญ่ พูดผักผลไม้มันจะไม่ค่อยแพง เนื้อน่ะแพงก็จริงแต่ว่าเราก็เอามา adapt เอา แล้วคนที่เนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะประหยัดทุกคน เวลาที่เขาทำอะไรก็ตาม เขาจะใส่เนื้อแค่นิดเดียว เนี่ยไปใส่เยอะเกินนะเนี่ย ถ้าแม่ย่ามาเห็นเพิ่นก็สิว้าว คือรวยเนาะ เพิ่นก็สิว่าจั่งซี้ <laughs> บ่ได้รวยดอกจ้า ข้อยกินโปม <laughs> เราก็กินเยอะไงทุกคน เราก็อยากให้มีแบบมีโปรตีนในร่างกาย ใส่มันฝรั่งก็เยอะ เนื้อก็เยอะ ใส่ไข่ด้วยเนาะ ถ้าเป็นแม่ย่าเบล แม่ย่าเบลแกจะใส่มันฝรั่งเยอะ ใส่ไข่หน่วยหนึ่ง แล้วก็ใส่เนื้อหนึ่งหยิบมือค่ะ <laughs> แกจะใส่ประมาณนี้ คือเขาก็เป็นอย่างนี้ เขาประหยัดไงทุกคน แล้วแม่ย่าแกอยู่มาสอง เขาเรียกว่าอะไร อยู่ตั้งแต่มีพระมหากษัตริย์เนาะ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นอิหม่ามโคเมนี แกอยู่มาตั้งแต่ อุ้ยเขารบกันเลยนะ ไปอยู่ในใต้ดินอย่างนี้ก็มีนะทุกคน แม่ย่าเล่าให้ฟัง แล้วอาหารการกินมันไม่ได้สะดวกสบาย คราวนี้มันก็เลยทำมาเป็นกิจจลักษณะเป็นวิสัยของคนที่นี่ไปแล้ว ก็คือกินน้อยถอยประหยัด กินเนื้อน้อยแล้วก็กินกับ เขาเรียกว่าอะไร กินอย่างอื่นที่มันราคาถูกเยอะๆ แต่ว่าอันไหนที่มันแพงๆกะกินพอหายอยากเนาะ ประมาณนี้ เบลก็อยากทำให้ได้เหมือนแม่ย่านะทุกคน แต่ว่าถ้าคิดไปคิดมาก็เออเนาะ เราก็กินปูมแต่ใดแต่ไร <laughs> ขาดเนื้อไปไม่ได้หรอกจ้า เพราะว่าเฮานี่มันเป็นยักษ์เป็นมาร มันกินได้ฮอดหัวคนพุ่นล่ะ มื้อใดซุนๆเนี่ยกัดหูแม่งเลย <laughs> อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันถือศีลอดแล้วทุกคน ถือศีลอดมันก็จะมาช่วงเดียวกันกับเทศกาลวันปีใหม่ของประเทศอิหร่าน ช่วงเทศกาลวันปีใหม่ของประเทศอิหร่านเนี่ย พ่อบ้านนางก็บอกเบลว่าอยากให้เบลน่ะพาเด็กๆไปที่บ้านแม่ย่า ไปอยู่กับแม่ย่าบ้าง เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วพ่อบ้านนางไม่ได้ไปด้วยนะทุกคน นางก็เฝ้าบ้านอยู่ทางนี้ เป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะเรื่องนี้ ตั้งแต่เบลอยู่บ้านเช่าเลยแหละ ตอนนั้นเบลก็เพิ่งคลอดน้องอดินเนาะ ได้ประมาณ 3 4 4 5 เดือนนี่แหละประมาณนี้ เราคลอดลูกออกมาแล้วประมาณ 4-5 เดือน แล้วแม่ย่าก็มาพาเบลไปที่บ้านแกอย่างนี้แหละ แต่พ่อบ้านไม่ได้ไปด้วย ก็เป็นอย่างนี้ทุกๆปีเลยนะ ตอนแรกก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผัวไม่ไปด้วย คนอื่นน่ะ เวลาที่เขาไปบ้านแม่ผัวนะก็ต้องมีผัวไปด้วยถูกไหมทุกคน แต่ที่เนี่ย มาที่ไม่ใช่ที่นี่นะ เฉพาะบ้านแม่ย่าเบลอะแกจะเป็นคนอย่างนี้ แกบอกว่าพ่อบ้านอยู่ที่บ้านนี่แหละดีแล้ว เราอยู่กันแต่กับผู้หญิงอะจะได้ไม่ปวดหัว แกบอกอย่างนี้เลยนะทุกคน ก็เลยพ่อบ้านเลยไม่ได้ไป แล้วก็ทำกันแบบนี้มาทุกๆปี เบลก็เลยพาเด็กๆไปทุกๆปีนั่นแหละ บางปีก็ไม่ได้ไป เพราะว่าบางทีเราก็กลับไทย แต่ถ้าไม่ได้ไปก็จะไปบ้านแม่ย่าบ้าง ไปเที่ยวบ้าง แล้วแต่นะทุกคน แล้วแต่งบประมาณของเรา ปีนี้งบประมาณไม่มีกลับไปเที่ยวบ้านแม่ย่าแล้วกันเนาะ <laughs> ก็จะพาทุกคนไปอยู่ที่บ้านแม่ย่าสักประมาณ พ่อบ้านบอกว่าไปประมาณเดือนหนึ่งอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าเบลจะอยู่ได้นานแค่ไหนเหมือนกัน ถ้าเกิดเรื่อง sensitive drama กับหัวใจเบล เบลก็จะถอยมาตั้งหลักอย่างที่เบลเล่าให้ทุกคนฟังนั่นแหละ ถ้าไม่มีอยู่กันแบบสบายๆ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็อยู่ได้ปกตินะทุกคน แล้วอีกเรื่องนึงอ่ะที่เบลคุยกันกับพ่อบ้านนะ เบลบอกพ่อบ้านว่าถ้าเบลไปบ้านแม่ย่ากลับมาแล้วอ่ะ เบลขอไปทำงานได้ไหม คือเบลขอพ่อบ้านตั้งแต่เบลมาเช่าบ้านอยู่ตั้งแต่เบลยังไม่มีลูกนะ นางบอกว่าตั้งแต่มาเช่าบ้านอยู่เบลยังไม่รู้ภาษาเลย เบลจะไปได้ยังไง แล้วใครจะแบบว่าเขาจะไม่โกงเหรอ เขาจะไม่หลอกลวงเหรออะไรอย่างเงี้ย นางก็พูดสาธยายไปเนาะ ไม่อยากให้เราไป แล้วคราวนั้นก็ไม่ได้ไปจนมีลูกหนึ่งลูกสอง พอเรามีลูกคนที่หนึ่งอ่ะ น้องอดินคนที่หนึ่ง อันนั้นตอนนั้นก็2ขวบแล้ว เบลก็อยากไป เบลก็เคยไปทดลอง ไปสมัคร แล้วก็ไปแบบว่าทำให้เขาดูนะ ทุกคนเขาก็รับเบลเข้าทำงานเลย แต่สุดท้ายก็คือไม่ได้ไปทำ เบลก็ท้องน้องอนาขึ้นมา โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย นั่นแหละก็เลยไม่ได้ไปทำ ก็รอ อู้ใจจดใจจ่อมากทุกคนรอทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยเนาะ รอจนตอนนี้ก็เลยคุยกับพ่อบ้านจริงจังว่าขอไปเถอะไม่ไหวแล้ว เราตอนนี้เราอายุ30นะทุกคนเบลอายุ30เบลมีแรงเบลคิดเสมอว่าเบลมีแรงเบลก็อยากทำให้เงินเยอะๆจะงาน1งาน2งาน3ก็คนคนเดียวอยากจะทำสัก10งานถ้ามันทำได้ก็อยากจะทำไม่ใช่ว่ามาแบบว่าผัวอย่างนี้อย่างนี้คือตัดปัญหาเรื่องนั้นออกไปเบลไม่อยากให้ใครดราม่ามันอยู่ที่ตัวเบลเบลเป็นคนพูดขึ้นมาเองว่าเบลอะอยากไปจริงๆนะทุกคนอย่างน้อยอะมันก็ได้ต่อยอดกันไป เยอะๆเราเห็นเงินในบัญชีขึ้นในมันทวีคูณขึ้นเยอะๆน่ะมันมีพลังใจนะจากที่เป็นโรคซึมเศร้าก็หายเลยนะทุกคน <laughs> ถ้ามีเงินในบัญชีเยอะๆน่ะโรคซึมเศร้าก็บ่ได้จ้ะนั่นคือยาวิเศษมากๆสำหรับโรคซึมเศร้าอันนี้พูดเล่นนะทุกคน <laughs> มันเป็นคำคมเฉยๆนี่แหละหวังว่ากลับมาจากบ้านแม่ย่าพ่อบ้านจะไม่เปลี่ยนใจนะทุกคนคือนางเป็นคนชอบเปลี่ยนใจใช่ไหมเดี๋ยวให้ไปเดี๋ยวไม่ให้ไปเบลก็เวลาที่นางบอกให้ไปแล้วพอกลับมาไม่ให้ไปเนี่ยคือมันจะโกรธมากเลยนะมันจะมีอารมณ์โมโหโทโสเลยนะถ้าพูดแล้วกลับคำเป็นอะไรที่แบบเกลียดมากทุกคนแต่ต้องได้เจอตลอดเพราะว่านางเป็นคนคิดมาก แล้วก็นางก็คิดหน้าคิดหลังคิดคิดคิดอยู่นั่นคิดไปคิดมาสรุปเราก็ไม่ได้ไป ถ้าได้ไปทำก็ดีนะทุกคนเบลไม่อยากมานั่งรอโอกาสนั่งรอเวลานั่งรออะไรหลายๆอย่างคือไม่อยากรอคือถ้าเราได้ทำมันก็ได้ต่อยอดไปในสิ่งที่เราต้องการไงทุกคนถึงมันจะเหนื่อยถึงมันจะอ่อนล้าแต่ว่าเราก็สู้แล้วก็พอผลลัพธ์ที่มันได้อะมันก็ต้องดีแน่นอนแหละถ้าเราได้ลงมือทำอะเราแบบเป็นคนที่เกิดมาไม่ลงมือทำอะเหงื่อไม่ออกเราไม่ได้เงินตอนนี้ชีวิตเบลก็คือคิดแต่เรื่องเงินเงินทองทองทุกคนเรื่องความรักแทบจะไม่มีอยู่ในหัวเลย <laughs> เป็นอะไรไม่รู้ไม่มีในหัวแล้วทุกวันนี้คิดแต่เรื่องเงินเงินทองทองโอ้ยมันก็บ่ปงได้คือหมอยกูแน่เนาะ <laughs> ขออภัยในความพูดไม่เพราะนะทุกคน <laughs> แต่ว่า มันก็จริงๆแหละนะมันก็เป็นคำคมเนาะเราก็มีคำคงคำใจเยอะนะช่วงนี้อ่ะเมื่อวานนี้ก็มีออเดอร์เข้ามากราบขอบพระคุณลูกค้าที่ยังไว้ใจกุนเชียงสาวเบลนะคะปลาร้าบองสุกและดิบก็ยังมีเหมือนเดิมนะทุกคนใครสนใจก็ทักเข้ามาสั่งกันได้ได้ออเดอร์ลูกค้ามาเบลก็รีบทักไปหาแม่ให้แม่เตรียมของใส่กล่องไว้ให้มีอยู่2ออเดอร์นั่นแหละทุกคน ก็ให้แม่ใส่กล่องไว้ให้ แล้วตอนเช้าไปรษณีย์เขาก็มารับเนาะทีนี้ตอนเช้าแม่ก็เลยทักมาว่าไปรษณีย์เขามารับของแล้วนะกุนเชียงเหลือเท่านี้เท่านี้แล้วก็ปลาร้าบองของเราก็คือหมดแล้วแม่ก็ทักมาบอกแบบนี้แล้วทักมาบอกเสร็จปุ๊บแล้วก็เขียนมาด้วยนะทุกคนแม่ไปนอนก่อนนะง่วงนอนเบลก็เลยถามแม่กลับไปว่า ไปกรีดยางมาอีกแล้วเหรอเบลก็เลยถามอย่างนี้แม่ก็บอกว่าวันนี้เปิดรอบก็เลยไปเป็นเพื่อนพ่อ เฮ้ยเนาะก็อยากให้น้องมาได้ยินเหมือนกันเนาะแม่ก็เจ็บก็ปวดทรมานก็ยังได้ไปช่วยพ่อไม่ไปก็ไม่ได้เพราะว่างวดรถมันค้ำคอ งวดรถคันที่2นะทุกคนเพราะว่าทุกคนในครอบครัวก็คืออยากได้กันมากแต่พอได้มาแล้วก็ไม่ไหวกันทั้งครอบครัวสุดท้ายก็เป็นพ่อเป็นแม่เหมือนเดิมที่จะต้องรับภาระแต่ก็สู้ๆกันไปเบลเองก็ช่วยอะไรมากไม่ได้นะทุกคน เบลก็ส่งให้แม่ใช้บ้างตามกำลังที่มีแล้วก็อำนวยความสะดวกพื้นที่หลับที่นอนให้แม่ตามกำลังที่เรามี ก็ได้แต่หวังนะทุกคนว่าสักวันหนึ่งมันก็ต้องดีขึ้นกว่านี้นะก็ คนที่ลำบากกว่าเราก็มีมาเยอะเหมือนกันพ่อกับแม่ก็คงต้องสู้กันไปเนาะเวรกรรมแต่ละคนมันก็แตกต่างกันออกไปเบลเองก็อีกอย่างหนึ่งพ่อกับแม่ก็อีกอย่างหนึ่งตัวเราเองไม่รู้จะรอดวันไหนแล้วชีวิตคนเราไม่รู้จะอยู่ได้นานแค่ไหนทุกคนก็ทำไปเรื่อยๆทำให้ดีที่สุดในแต่ละวันเนาะเบลเชื่อว่าแม่เบลเองก็อยากจะช่วยเหลือพ่อแล้วก็อยากจะไปนั่งเป็นกำลังใจให้พ่อในวันที่ มีปัญหาแล้วก็ท้อ ความรักของพ่อกับแม่ก็สวยงามนะทุกคนไม่ทอดทิ้งกันในวันที่ลำบากในวันที่ท้อใจก็ยังอยู่ข้างๆกัน ก็เป็นความรักที่สวยงามมากๆเลย ถึงจะมีเรื่องที่แบบให้แม่ต้องร้องไห้แต่ว่าในวันที่ร้องไห้แม่ก็ยังเข้มแข็งไปช่วยพ่อถึงจะเจ็บปวดทรมาน ได้ไปนั่งรออยู่ในรถเฉยๆก็ยังดี ได้ไปหยิบไปจับช่วยอะไรบ้างก็มีความสุขแล้ว ก็คงจะเป็นความรักของคนแก่สองคนเนาะทุกคนสองตายายก็คงจะจับมือเดินกันไปด้วยกันเนาะ เห็นแล้วมันก็ซึ้งใจทำให้เรามีพลังตามเบลหวังว่าถ้าเบลได้กลับมาจากบ้านแม่ย่าเบลก็จะได้ไปทำงานเป็นอีกแรงหนึ่งให้แม่ได้ไม่ต้องลำบากนะทุกคนถ้าได้ทำมันมีหลายงานเข้ามาต่อยอดกันเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น มันจะทำให้เรามีกำลังที่จะไป support คนที่อยู่ข้างหลัง ตัวเบลเองน่ะไม่ได้แบบว่ามีมากมีมายหรือว่าไม่ได้แบบดีอะไรหรอกทุกคน แต่ว่าเบลเห็นแบบนี้มันยังไงไม่รู้มันใจมันวิววิวคิดถึงคนอื่นมากๆเลย คือมีเพื่อนบอกว่าอย่าไปคิดมากกับเรื่องคนอื่นให้มันมาก ปล่อยวางแล้วก็มันเป็นเวรกรรมของเขาที่เขาต้องได้พบได้เจอมันคือคนเรามันก็ต้องได้เจออะไรแบบนี้ อยากให้เบลนะปล่อยวางบ้าง แต่มันบางทีมันปล่อยไม่ได้นะทุกคนยิ่งได้ฟังได้เห็นได้มองแล้วมันแบบ คืออยากจะช่วยนะ อยากจะมีพละกำลังช่วย แต่มันก็ยากอะบางทีมันฝืนกฎธรรมชาติไม่ได้เลยนะทุกคนก็ต้องสู้ๆกันไปอย่างที่เขาว่าคนอยู่ก็ต้องสู้ต่อไปนั่นแหละทุกคนกับข้าวของเราก็อิ่มหนำสำราญอร่อยกันไปนะ เสร็จเรียบร้อยกินข้าวอิ่มแล้วก็มานั่งเก็บบ้านทุกคนค่ะ ลูกก็คือสะของเล่นเต็มโต๊ะเลยพวกสมุดหนังสือเนี่ยก็เรียงไว้ให้เรียบร้อยตอนเช้าน้องอนาก็มาลื้อออกเหมือนเดิมนะ พอให้ไล่ไปเก็บก็มากองกองไว้ เด็กน้อย2 ขวบนะทุกคนบอกให้เก็บก็เก็บอยู่แต่ว่าเอามากองกองไว้ตามภาษาเด็กเนาะแต่ว่าก็ยังดีที่น้องอนาก็รู้จักเก็บ เก็บแล้วก็ไปนอนพักผ่อนกายา เพราะว่าพ่อบ้านก็คือพาลูกนอนจ้าโอ้ยน้องอนาเห็นเพื่อนนอนก็วิ่งไปนอนตามเขาห่มผ้าเองนอนเองนักเลงพอค่ะ <laughs> หน้าหมาเต๋อๆนี่น่ารักสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ